ตอนที่ 2212 ครั้งนี้ฉันมาถึงเมืองหลวงของจักรวรรดิเพื่อพบกับคิงลองและเรียนรู้เกี่ยวกับคุณปู่ตอนนี้ไม่ทราบที่อยู่ของคุณปู่เจียงเฟิงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากรอข่าวจากการสืบสวนของคิงลอง โทรศัพท์จากคินฉีองบอกว่าเธอได้นัดหมายกับคิงเมนซึ่งเป็นกองกำลังใต้ดินบนเกาะตะวันออกเฉียงใต้แล้วและเธอจะไปที่เดมอนซิตี้เพื่อต่อสู้ในอีก1 สัปดาห์ ในตอนนี้ไม่มีอะไรให้ทำอีกแล้วและเขาก็ไม่รีบกลับไปเจียงเฟิงไปกับกองอี้อิงเก้ไปยังเมืองหลวงของจักรวรรดิเพื่อทัวร์2 วันโดยดูสถานที่ที่น่าสนใจบางแห่งในเมืองหลวงของจักรวรรดิ2 วันต่อมาเจียงเฟิงจองตั๋วเครื่องบินและกำลังจะกลับกับกองอี้อิงเก้แต่ก่อนขึ้นเครื่องบินเจียงเฟิงได้รับโทรศัพท์จากชูยุนเอกอง ฝ่าบาทท่านอยู่ที่ไหนไม่ดีน้ำเสียงของชูหยุนเซียงดูกังวลมากเกิดอะไรขึ้น ค่อยๆคุยกันเจียงเฟิงขมวดคิ้วและพูดว่า ทำไมคุณรีบร้อนจังฉันให้ยาที่ไม่ได้รับอนุญาตแก่ชายชราเขาเพิ่งโทรหาฉันและบอกว่าชายชรากำลังอาเจียนเป็นเลือดและหายใจของเขากำลังอ่อนแออยู่ตอนนี้ อัญญประกาศคู่ฉันรู้ว่ามันจะต้องเกิดขึ้นเจียงเฟิงถอนหายใจเอาล่ะคุณสามารถมารับฉันที่สนามบินได้ในตอนนี้ลุกเมื่อมองไปที่กองอี้อิงเก้แล้วเจียงเฟิงดูขอโทษ กองอี้อิงเก้ยิ้มไม่เป็นไรฉันจะกลับคนเดียวคุณยุ่งกับงานของคุณเจียงเฟิงพยักหน้าด้วยลูกสะใภ้ที่มีเหตุผลเช่นนี้สามีจะขออะไรได้อีก หลังจากดูกองอี้อิงเก้ขึ้นเครื่องบินแล้วเจียงเฟิงก็เข้าไปในรถของชูยุนเอกองและมาที่บ้านของแวงอีกครั้ง หลังจากเห็นเจียงเฟิงแล้วแวงบอเชงก็มีสีหน้ารู้สึกผิดหมออัจฉริยะตัวน้อย มันเป็นความผิดของฉันทั้งหมดฉันไม่ฟังคุณเมื่อ2 วันก่อนตอนนี้ฉันขอให้คุณช่วยฉันรักษาพ่อของฉันไม่จำกัด เจียงเฟิงโบกมือของเขาและพูดว่าหยุดซุบซิบกันเราช่วยคนอื่นก่อนเมื่อพวกเขามาถึงห้องนอนของชายชราแพทย์หลายคนกำลังง่วนอยู่กับการช่วยชีวิตพวกเขา ยังคงมีเลือดสีแดงสดอยู่ด้านหน้าของชายชราเห็นได้ชัดว่าเขาเพิ่งอาเจียนออกมา นอกจากนี้ชายชรายังคงสั่นร่างกายของเขาและยังคงไอโดยที่ยังหลับตาอยู่โฟมเลือดยังคงพ่นออกมา เจียงเฟิงกล่าวว่าออกไปให้พ้นมีคนไม่กี่คนที่หลีกทางเจียงเฟิงหยิบเข็มเงิน2-3 เล่มออกมาและเจาะจุดฝังเข็มหลายจุดบนร่างกายของชายชราโดยตรง เมื่อเห็นสัญญาณชีพบนเครื่องมือคงที่ดวงตาของคนข้างๆก็เบิกกว้าง หลังจากนั้นไม่นานเจียงเฟิงก็ปิดเข็มชายชราหลับไปอย่างสงบอีกครั้งในที่สุดพี่น้องตระกูลหวังก็เชื่อว่านี่คือหมอที่มีความสามารถ คุณเจียงฉันขอโทษก่อนหน้านี้ฉันประมาทเกินไปฉันจะจ่ายให้คุณ ลูกชายคนที่สองแวงบอเชงก็ตรงไปตรงมาเช่นกัน เมื่อเห็นว่าเจียงเฟิงบรรเทาอาการของพ่อจริงๆเขาก็รู้ด้วยว่าเขาเจียงเฟิงเข้าใจผิดเมื่อ2 วันก่อนทัศนคติตอนนั้นแย่มากจริงๆหวังชูเฟินยังกล่าวขอโทษครั้งแล้วครั้งเล่าเจียงเฟิงโบกมือของเขาท่านอาจารย์เจียงบิดาของข้าพเจ้าเป็นโรคอะไร หวังโปชิงถามพี่น้องทั้งสามด้วยคำถามที่กังวลมากที่สุด พ่อของคุณไม่ได้ป่วยเขาถูกวางยาอะไรนะพี่น้องตระกูลหวังต่างตกตะลึงพิษชนิดใด เจียงเฟิงมองไปที่แวงบอเชงและพูดด้วยเสียงทุ้มว่านี่คือพิษเรื้อรังจากมิเอาโพรวินทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนมันทำร้ายผู้คนโดยไร้ร่องรอยอาการง่วงนอนรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุดเมื่อคน ไม้ยมกหมดสติไปทั้งวันหมายความว่าไม่มีความหวังแล้ว แต่พ่อของฉันโดนวางยาพิษได้อย่างไร หวังจงเฉิงถามพลางขมวดคิ้วฉันไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ใครเป็นผู้รับผิดชอบในการดูแลอาหารของชายชราเจียงเฟิงถาม บทที่ 2213 ท่านแม่เหลียงสามพี่น้องพูดพร้อมกันจากนั้นแวงจงเชงก็ทุบฝ่ามือของเขาด้วยความโกรธต้องเป็นเธอฉันบอกว่าเธอทำงานได้ดีในบ้านของเราทำไมเธอถึงหยุดทำมันกระทันหันเธอจ่ายค่าชดเชย พร้อมกันโดยไม่คาดคิดเธอเป็นเช่นคนหวังชูเฟินก็ดูไม่พอใจเช่นกันเจียงเฟิงกล่าวว่าตามสถานการณ์ของชายชราพิษเรื้อรังชนิดนี้จะใช้เวลาอย่างน้อยครึ่งปีในการสะสม ดังนั้นหากคุณต้องการกำจัดพิษคุณจะรอช้าไม่ได้ดึงพิษออกมา หลังจากการรักษาของเจียงเฟิงในที่สุดชายชราก็เข้าสู่ห้วงนิทราอีกครั้งหลังจากอาเจียนเลือดสีดำที่เหม็นคาวออกมาครึ่งอ่างระวังเรื่องพักฟื้นเอาไว้ก่อนฉันจะจ่ายยาอุ่นและบำรุง เจียงเฟิงขอให้อีกฝ่ายหาปากกาและกระดาษในขณะที่เช็ดมือ แวงจงเชงขมวดคิ้วมองไปที่เจ้านายและพูดว่ามาม่าเลียงถือเป็นชายชราของตระกูลแวงของเราทำไมเธอถึงทำสิ่งนี้กับพ่อของฉันแวงบอเชงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นจึงพูดว่าท่านอาจารย์เจียงไม่ใช่ หรือแค่พูดแค่นั้นพิษอย่างน้อยครึ่งปีเลียงมาออกจากบ้านของเราเป็นเวลา1 เดือน กล่าวคือเราเริ่มเตรียมการเมื่อ7 เดือนก่อน7 เดือนก่อน ได้ยินสิ่งที่พี่ชายแวงจงเชงกล่าวทันใดนั้นดวงตาก็สว่างขึ้นคุณและเจ้านายของตระกูลจางกำลังต่อสู้เพื่อตำแหน่งของผู้รับผิดชอบ คุณเข้าสู่ช่วงทดลองร่วมกันเมื่อ7 เดือนที่แล้วและช่วงทดลองงานจะสิ้นสุดลงในเดือนหน้าและคุณจะถูกตัดสินถ้าพ่อไม่ตื่นใน เดือนหน้าถ้าคุณมาชายชราที่รับผิดชอบการทบทวนจะช่วยพูดเบาๆได้ ในเวลานั้นตำแหน่งของผู้รับผิดชอบจะเป็นของแน่นอนตระกูลจาง ในที่สุดแวงจงเชงก็ตั้งสติได้และตบโต๊ะอย่างแรงไอ้สารเลวความรู้สึกเป็นฝีมือของตระกูลจาง ใบหน้าของแวงบอเชงก็มืดมนเช่นกัน ตระกูลจางนี้มีอำนาจทุกอย่างจริงๆและตอนนี้มันมุ่งเป้าไปที่พ่อจริงๆลูกคนที่สองคุณสามารถจัดใครสักคนและดูว่าคุณสามารถหาเลี้ยงมาม่าได้หรือไม่ กลับมาเรื่องนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไร ขึ้นเราไม่สามารถปล่อยตระกูลจางของเขาไปได้แวงจงเชงพยักหน้า หวังชูเฟินที่อายุน้อยที่สุดมองไปที่เจียงเฟิงและพูดอย่างขอบคุณว่าอาจารย์เจียงขอบคุณมากในครั้งนี้ถ้าไม่ใช่เพราะคุณครอบครัวหวังของเราจะมีปัญหาใหญ่ในครั้งนี้ ยินดีต้อนรับตอนนี้ฉันสบายดีและฉันควรกลับไปฝากข้อมูลติดต่อไว้ เมื่อเจียงเฟิงกลับไปที่เมืองจงยวนกองอี้อิงเก้บอกเจียงเฟิงว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับบริษัทในช่วง2 วันที่ผ่านมาและเธอจะไม่กลับบ้านในขณะนี้ เจียงเฟิงส่งสร้อยคอที่ฉันซื้อให้ชานซานเมื่อครั้งที่แล้วเจียงเฟิงมาถึงประตูโรงเรียนของกองลิ่งชานและโทรหาชานซานมีอะไรผิดปกติหรือเปล่ากงหลิงซานมองไปที่เจียงเฟิงด้วยใบหน้าที่เศร้าหมอง เจียงเฟิงมอบสร้อยคอคริสตัลให้กองลิ่งชานฉันไปที่เมืองหลวงของจักรวรรดิเมื่อ2 วันก่อนและซื้อสร้อยคอให้คุณ คุณชอบไหมดวงตาของกองลิ่งชานมองไปที่สร้อยคอเป็นประกายคุณซื้อมัน ให้ฉันหรือไม่ใช่พี่สาวของคุณใบหน้าของกงหลิงซานมืดลงในทันใดทำไมคุณไม่ซื้อมันมีความแตกต่างหรือไม่เจียงเฟิงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง ฉันรูดบัตรแล้ว ตกลงใบหน้าของกองลิ่งชานเปลี่ยนจากขุ่นเป็นใสสร้อยคอและกองลิ่งชานก็ห้อยมันขึ้นคอสวยจังขอบคุณพี่เขย อีกอย่างฉันมีเรื่องอยากจะบอกคุณกองลิ่งชานลังเลที่จะพูด บทที่ 2214 เกิดอะไรขึ้นเจียงเฟิงถามหลังจากจบทริป2 วันเพื่อนร่วมชั้นถามฉันว่าจะไปเซี่ยงไฮ้คุณมีเวลาไปกับฉันไหมไปเซี่ยงไฮ้ไหมเจียงเฟิงชะงักไปครู่หนึ่งใช่ จริงเหรอกงหลิงซานคือมีความสุขมากเจียงเฟิงพยักหน้าขิ้นฉีองนัดหมายและในอีกไม่กี่วันเขาจะไปเซี่ยงไฮ้เพื่อต่อสู้กับผู้คนจากคิงเมนใครจะคิดว่าเรื่องบังเอิญเช่นนี้กงหลิงซานจะไปที่นั่นด้วย เนื่องจากพวกเขากำลังไปฉันดูแลพวกเขาตลอดทางได้หลังจากกลับมาเจียงเฟิงบอกภรรยาของเขาว่าเขากำลังจะไปเซี่ยงไฮ้เพื่อทำธุรกิจและกองลิ่งชานบังเอิญอยู่ในทริปรับปริญญา สิ่งที่เจียงเฟิงหมายความคือให้กองอี้อิงเก้ไปกับเขา อย่างไรก็ตามกองอี้อิงเก้กล่าวว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับบริษัทและเขาจำเป็นต้องจัดการด้วยตัวเองในขณะนี้เขาทำไม่ได้ดังนั้นเขาจึงต้องปล่อยให้เจียงเฟิงและชานซานไปด้วยกัน นอกจากนี้เขายังขอให้เจียงเฟิงดูแลชานซานให้ดี อย่างไรก็ตามนี่เป็นครั้งแรกสำหรับชานซานที่จะเดินทางไกลเจียงเฟิงพยักหน้าอย่างเฉยเมย2 วันต่อมาเจียงเฟิงติดตามชานซานบนเครื่องบินไปยังเซี่ยงไฮ้ บนเครื่องบินมีเพื่อนร่วมชั้น2-3 คนที่ติดตามชานซานในการเดินทางรับปริญญาครั้งที่แล้วซูซูเซี่ยวเซี่ยและแอนแอนอยู่ที่นั่นทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีเด็กชาย2 คนคนหนึ่งชื่อลี่เฮาและอีกคนชื่อลี่นิ่งบนเครื่องบินกองลิ่งชานนั่งถัดจากเจียงเฟิงตลอดเวลา ตามที่กองลิ่งชานกล่าวว่าลี่เฮากำลังไล่ตามสุสุและครอบครัวของลี่นิ่งอยู่ในสภาพดีเขากำลังคิดที่จะลังเลระหว่างแอนแอนและเซี่ยวเซี่ยแต่ผู้หญิงสองคนไม่ชอบลี่นิ่ง เจียงเฟิงรู้สึกว่าสามสาวมองเขาแตกต่างกันครั้งสุดท้ายที่เจียงเฟิงพาทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ยังคงชัดเจนในความทรงจำของเขาทุกคนรู้ว่าพี่เขยคนนี้ค่อนข้างกระตือรือร้น ดังนั้นพวกเขาจึงปฏิบัติต่อเจียงเฟิงด้วยความเคารพอย่างสูงต้องเรียกพี่เขยกับพี่เขยเรียกว่าสนิทสนมอย่างไรก็ตามมันเป็นสัญชาตญาณของสัตว์ตัวผู้ที่จะแสดงกล้ามเนื้อต่อหน้าผู้หญิง หลังจากที่ลี่เฮาและลี่นิ่งขึ้นเครื่องบินพวกเขาก็แสดงพลังต่อหน้าสาวๆทั้งโดยรู้ตัวและไม่รู้ตัว ฉันมีเพื่อนร่วมชั้นมัธยมต้นที่มาจากเซี่ยงไฮ้เขาแนะนำสำหรับนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาเขายังไม่จบการศึกษาเขาได้รับการว่าจ้างจากเจียงนิ่งกรุ๊ปตอนนี้เขาเริ่มได้รับเงินเดือนผู้บริหารในช่วงฝึกงานฉัน โทรหาเขาและขอให้เขาส่งรถมารับในภายหลัง นี่คือสิ่งที่ลี่เฮาพูดโอ้พระเจ้าใช่ไหมเจียงนิ่งกรุ๊ปนี่คือ500อันดับแรกของโลกสุสุปิดปากด้วยความประหลาดใจลี่เฮารู้สึกตื่นเต้นและเต็มไปด้วยความพึงพอใจในทันที ฮิฮิเพื่อนร่วมชั้นมัธยมต้นคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีขนาดนี้เลยเหรอ อย่าอายไปเลยถ้ามีใครทำแม่น้ำแตกหลี่หนิงมองอย่างเหยียดหยามฉันมีเพื่อนสมัยเด็กที่มาจากเซี่ยงไฮ้เหมือนกัน แม้ว่าฉันจะไม่ได้เจอมาหลายปีแล้วเจอกันแต่ อัญญประกาศคู่นานแล้วตั้งแต่ฉันย้ายไปเซี่ยงไฮ้และตอนนี้ฉันมีแรงเล็กน้อยในเซี่ยงไฮ้เขาสัญญากับฉันว่าเขาจะพาคนรวยคนที่สองมาเพื่อนร่วมรุ่นมารับเรากินข้าวที่พักเรียบร้อยแล้ว อ้าวจริงดิทำไมไม่บอกก่อนหน้านี้ไม่ต้องยกเลิกการจองโรงแรมอันอันพูดพร้อมกับพาออกไปโทรศัพท์มือถือของเธอ ซานซานฉันจะเช็คเอาท์จากโรงแรมเราสองคนพักห้องร่วมกันไม่ได้ คุณต้องการให้หลี่หนิงจัดการหรือไม่เมื่ออันอันเช็คเอาท์จากโรงแรมเธอถามกองงอหลิงซานกองลิ่งชานมองไปที่เจียงเฟิง เจียงเฟิงพูดด้วยรอยยิ้ม ดูคุณสิ ถ้าคุณต้องการอยู่กับเพื่อนร่วมชั้นของคุณ ก็ทำตามนั้นไม่สะดวกที่จะตามฉันมา ฉันมีเรื่องอื่น ฉันไม่สามารถควบคุมคุณได้ในขณะนี้ อย่า คุณไม่อยากเล่นใช่ไหม สะดวกที่จะอยู่ด้วยกันใช่ไหม ตกลง กองลิ่งชานพยักหน้า ถ้าอย่างนั้น ฉันจะรบกวนคุณลี่นิ่ง ไม่มีปัญหา มันเป็นแค่เรื่องของคำพูด หลี่หนิงยิ้มและใบหน้าของหลี่หาวก็ดูหม่นหมองเล็กน้อย หลังจากลงจากเครื่องบินคนกลุ่มหนึ่งก็ออกจากสนามบิน หลี่หาวเพื่อนร่วมชั้นของคุณจัดรถไว้ที่ไหน หลี่หนิงยิ้มและถามอย่างหยอกล้อ ลี่เฮาโทรหาเพื่อนร่วมชั้นของเขา แต่ไม่มีใครรับสายใบหน้าของเขาน่าเกลียดยิ่งขึ้น คุณเห็นคนเหล่านั้นที่นั่นไหม คนที่สูงที่สุดคือฉันไปกันเถอะไปกันเถอะ หลี่หนิงเดินนำผู้คนไปไม่ไกล เสาไม้ไผ่ฉันอยู่นี่